อ่าอันนี้จะเป็น หม้อน็อกสูตรเวียดนามนะครับ ใช้แกนเจ็ด เจ็ดสิบหกจุดสองคูณสี่สิบ นะครับ ขดเข้าลวดเบอร์ สิบสี่ พันยี่สิบห้ารอบ นะครับ ขด trig เบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ ขด trig หรือ feedback เบอร์ ยี่สิบสาม พันยี่สิบแปด รอบ นะครับ แล้วก็ขดออกเบอร์ ยี่สิบสาม เหมือนกัน พันร้อยห้าสิบ รอบนะครับ พันร้อยห้าสิบ รอบ ไฟออกไม่เยอะร้อยร้อยกว่าโวลต์ แต่ลูกเนี้ยพันขดออกไม่ถึงร้อยห้าสิบรอบนะครับ ต้องบอกก่อน พันอยู่แค่ร้อยยี่ แต่เผื่อเผื่อใครอยากได้ไฟแรง ผมก็เลย บอกไปให้พันร้อยห้าสิบ นะครับ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะ ที อาร์ ใช้หกหรือสิบสองตัวก็ได้นะ ถ้าสิบสองตัวก็จะ มีกำลังขึ้นอีกหน่อยและอึดขึ้น อ่า ใช้ R นะครับ ใช้ R ตัวนี้เป็น หนึ่งเค นะครับ หนึ่งเค หนึ่ง วัตต์ ใช้ครึ่งวัตต์ก็ได้ ครึ่งวัตต์ก็พอ แล้วก็ วี อาร์ ยี่สิบเค volume ชั้นเดียว ยี่สิบเค หนึ่งตัว C C หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ ร้อยโวลต์สองร้อยโวลต์ใช้ได้หมดตรงเนี้ย แต่อันนี้ผมไม่มี ผมมีเป็น หนึ่งเค โวลต์ก็เลยเอามาใส่ ตัวเล็กๆ ผมไม่มีไง ก็ไม่มีอะไรวงจรง่ายๆเนี่ย วงจรง่ายมาก ต่อเหมือนวงจรทั่วไปเลย แต่ว่าไอ้วงจรทั่วไปที่เป็นสยามนีออนที่ว่าใช้ R ห้า วัตต์สองตัวนะ มันจะคล้ายๆกันเลยเนี่ย ต่อคล้ายๆกัน ก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นไฟบวก นะครับ ไฟบวกก็คือเอาเส้นลวดขด feedback เนี่ย กับขดไฟเข้านะมารวมกัน แล้วก็ไฟบวกใส่เข้าไปนี้ ไฟลบก็ต่อขา E เนี่ยต่อที่ขา E ของ ที อาร์ เนี่ยขา E นะครับ ขาเนี้ย ต่อเลย <coughs> ส่วนไดเนี่ย ตัวแรกนี่จะเป็นไดใช่ไหม ขา E ของไดก็จะมาต่อขา B ของชุดขับกำลังนะครับ ส่วน C ตัวนี้ก็คอม คอมตรง ขา B ชุดขับกำลังกับ ขา B ไดนะครับ ขา B ไดนี่จะต่อกับ ขากลางของ volume นะครับ ขาริม volume ฝั่งนี้ก็ต่อ R กับขด feedback นะ แค่นี้เอง ส่วน C ขาออกเนี่ย ใช้ หนึ่งห้าสี่ สองเค สองตัวขนานกันก็ได้ ก็กำลังดีหน่อย ความถี่ไม่น่าเกลียด นะครับ มันข้อดีคือมันปรับได้ใช้ volume ปรับ ปรับทั้งไฟและความถี่นะครับ เนี่ยครับนะปรับลงได้ ปรับขึ้นได้ อันนี้เป็นโหลด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เท่านี้ก็พอนะครับ ความจริง ผมใช้ไม่เคยใช้ไฟแรง ใช้แค่เนี้ย เบาๆ เดี๋ยวจะเป็นแบบ อ่า ที่ออกข่าว ในที่ทำงานผมเลย ที่ช็อตปลา แล้วตายเมื่อเร็วๆเนี้ย ไม่กี่วันนี้ นะครับ เนี่ยเป็นวงจรง่ายๆ เดี๋ยวลอง ห้าร้อย วัตต์ให้ดูนะ อ่า วง วงจรตัวเนี้ย ผม ผมเคยลงไปแล้วนะครับ แต่มันจะเป็น แต่ เอ่อ รอบลวดการพันหม้อ จะเป็นคนละรอบกับตัวนี้ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ จะ อ่า จะสูตร สูตรการพันจะสูตรไหนก็แล้วแต่ มันใช้ได้เหมือนกัน แต่ แบบไงความถี่มันจะต่างกันนิดหน่อย แค่นั้นเอง ห้าร้อยวัตต์ก็ได้ นะครับ รีได้ ข้อดีของวงจรเวียดนามจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะรีได้ ร้อยวัตต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวต่อร้อยวัตต์ให้ดู คือวงจรตัวนี้มันเป็นวงจรง่ายๆ เอามาลงไว้เพื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำใช้กัน มันทำง่ายไง วงจรตัวนี้ พันหม้อไงก็ได้ มันไม่มีสูตรตายตัว มันทำง่ายเกินไง เดี๋ยวดู เนี่ยไฟอ่อนๆแค่นี้ปลาก็อยู่นะครับ เนี่ยไฟแค่เนี้ย แล้วถ้าเราปรับเบามากเท่าไหร่เสียงก็นิ่มลงแล้วก็กินไฟน้อยลง เนี่ยปรับลงสุดแล้วนะ พอเร่งขึ้นเสียงก็จะดังขึ้น นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นหลอดร้อยวัตต์เนี่ยกินไฟน้อยมาก ง่ายไหมนะครับเพื่อนๆ ง่ายนะเป็นวงจรที่ง่ายๆ วงจรตัวนี้น่าจะเป็นวงจรที่ง่ายที่สุดเลยแหละ เพราะว่า อืม มัน มันไม่มีสูตรการพันหม้อตายตัว มันพันง่ายกว่า พันง่ายกว่าสูตรอื่น เนี่ย เท่านี้ก็เหลือกินแล้ว อ่า เท่านี้ก็เหลือเฟือครับ เท่านี้หากินสบายเลย วงจรผมเคยลงไปแล้วนะ ก็ลอง ค้นดูในวิดีโอได้ ในวิดีโอที่ผมลงไว้ กดเข้าไปที่ช่องผมแล้วก็ กดตรงคำว่าวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนดูเดี๋ยวจะมีลงไว้ ก็เข้าไปดูได้เลยว่าวงจรเป็นแบบไหน ส่วนรอบลวดเนี่ยจะใช้รอบลวดในวงจรที่ผมลงไว้หรือรอบลวดตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดอ่าจะให้ความแรงลดลงแล้วกินไฟน้อยลงก็ใส่ไดโอดนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอา วี อาร์ นี่ย้ายมาต่อที่ไดโอดนี่นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อที่ไดโอด เพราะว่าไดโอดตัวนี้มัน drop กระแสที่มาเลี้ยงไดนะครับทำให้ไดขับได้ไม่แรง ก็เลย ไม่ได้ต่อ แต่ถ้าใครอยากประหยัดไฟลงอีกก็เอามาต่อ เพราะไดโอดเนี่ยมันช่วย ช่วยแบบไงล่ะ ลดกระแส bias ให้ ที อาร์ ไดได้ มันคุม มันไม่ใช่ลดหรอก มันคุมกระแสได้ พอไดโอดเนี่ยมันให้กระแสไหลผ่านตัวมันได้น้อย นะครับ ถ้าเรามาทำเป็น คุม bias เนี่ย มันจะโอเคกว่า ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำเล่นดูนะครับ มันทำเล่นได้แล้วก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ระดับหนึ่งอะนะ ก็อยู่หมดนะ ก็บางบางสูตรก็ช็อตปลานิลได้แบบสบายๆ บางสูตรก็ช็อตไม่ได้นะครับ บางสูตรได้แค่ตะพาบ เคยทำเป็นสองแอมป์นะสองแอมป์ อ่า ที อาร์ ห้าตัว ไฟออกแค่ ห้าสิบ ห้าสิบสองโวลต์แล้วล่ะเนี่ย ก็ช็อตตะพาบอยู่นะ ตะพาบใสเจ็ดโลสิบโลอยู่ ช็อตแบบ แขนขาห้อยออกมาเลย อยู่ ถือว่าอยู่ดีในระดับหนึ่งปลาช่อนปลาไหลเนี่ยกินสบายเลยครับลอยขึ้นมาหมด ให้เพื่อนๆลองไปทำดู ที อาร์ เนี่ยใช้ เอ็น พี เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น ก็คือเบอร์เจ็ดหนึ่งแปดหรือว่า อืม ห้าสองศูนย์ศูนย์ อะไรเงี้ยได้ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเนี่ย จะได้ ถ้าเป็นจานบินสามศูนย์ห้าห้าให้ใช้ อ่า ของแท้นะครับ ชิปใหญ่ๆถึงจะทน ถ้าเป็นของ ของปลอมที่มีขายในท้องตลาดตอนเนี้ย ไม่ ไม่ทนนะครับ แป๊บเดียวก็พัง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ทีแรกมีแผนว่าจะแจกหม้อแปลงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยสะดวกติดงาน แล้วก็ อืม คือ มี มี แบบไงล่ะ คนในแผนกผมเนี่ย นอนโรงพยาบาลตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวหนึ่งรายก็เลย ไม่ได้หยุดพักเลย ไม่มีวันหยุด นะครับ ผมก็เข้าเวรต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว ยังไม่ได้พัก วันนี้ก็ได้งีบหน่อย เดี๋ยวก็ต้องไปกันเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะมารีบแจกให้ไวที่สุดนะครับ แจกเป็นหม้อแปลงที่ว่า พันสำหรับให้เพื่อนๆเอาไปต่อเป็นวงจรแบบเนี้ย เอาไปใช้งานนะครับ เป็นหม้อแปลงที่พันแล้ว อ่าเนี่ย จะพัน จะพันไว้แบบเนี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแจกสิบลูกนะครับ แจกสิบลูก แจกฟรีนะครับ ฟรีทั้งค่าส่งทั้งค่าหม้อแปลงไม่มีการเก็บตังค์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจก รอให้ผมมีจังหวะสักนิดนึงนะ ทีแรกว่าจะแจกเดือนนี้แหละต้นเดือนไม่ว่างเลยยาวตั้งแต่ต้นปีมาเลย เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ สวัสดีครับ